Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับผมนะอยู่ผมนาย SOLAYE ONLY อีกเช่นเคยนะครับนะอยู่เกม Seven Knights ออนไลน์นะครับนะ โอ้ยจะพูดนะครับนะนะครับนะอะไรนักหนาครับนะ <laughs> ก็มีคอมเมนต์มาคราวที่แล้วครับ ว่านะครับนะนะครับนะนะครับนะนะ <laughs> นะเข้าไปที่โหมดต่อสู้ครับนะ ก็เข้าไปที่หอคอยหุบเหวลึกลับครับเพราะว่าวันนี้ผมจะลงชั้นที่สิบหกนะครับนะ พูดอีกแล้ว <laughs> นะครับนะ เออเว้ย ก็พูดจนติดเป็นนิสัยนะ อ่ะเราจะมาดูศัตรูที่เราเจอในชั้นนี้ครับนะ เราจะเจอกับยูชินครับ ยูชินก็จะมี skill เพิ่ม cooldown ต่อมาครับคือพี่ดำครับพี่ดำจะมี skill ยิงใบ้ครับนะ แล้วก็อุซ่งครับอุซ่งจะมี skill stun แล้วก็แรงตามเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เป้าหมายครับนะ แล้วก็โซฮีครับการห้าเป้าครับนะ พูดอีกแล้ว <laughs> เฟิงเยียนครับนะ อมตะสาม turn สำหรับอัศวินที่เขาให้เอาไปครับ จัดวางอัศวินจากเทล่าครับผมมีแค่ อ่า เมนะครับ จัดวางอัศวินนักผจญภัย มันเจอตัวอะไรวะ ใบ stun อ่าใบกับ stun ใช่ไหม เออแล้วจะมาแจ้งข่าวว่าไม่รู้ว่าทุกคนรู้กันหมดหรือยังนะครับนะ ถ้าเกิดใครดูคลิปที่สิบห้าของผมจะทราบว่า skill เดทมันใช้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วกูจะปั้นน็อกมาทำไมเนี่ย ปวดงีแป๊บใส่ของเอาเวกให้ด้วยเย็ดเค ไอหอยหลอด ต้มยำ แล้วเดือนที่แล้วทำไมถึงใช้ได้ สไปใช้ได้ยังอ่ะสไปใช้ได้ละ ขอเอาสไปมาใส่เลยแล้วกันนะครับ เห็ดแช่เย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันให้ใส่อะไรบ้างวะ จัดวางอัศวินนักผจญภัยเอามิงมิงใส่ไปแล้วกัน อ่ามันมีโซฮีครับ มีโซฮีใช่ไหม เอาคาม่าแล้วกัน เอาไปล้าง turn skill กันสามเป้าของโซฮีครับนะ อย่างนี้ดีไหมเนี่ย มันไม่มีตัวลด เกาะของฝั่งตรงข้ามว่ะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ของ เอาลินดีกว่า อ่าฮะ เอาลิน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  skill skill สเดี๋ยวผมขอตั้ง skill แป๊บนะครับนะ มันคงไม่นานเท่าไหร่ เจอจะเจอคนที่ดีแล้วก็ อ่าตัวละครที่จะเอาเป็นหัวคอเอาเอ๊ะ เอาเป็นคารินดีละนะครับผมคิดว่าลินน่าจะพ่นทีเดียวน่าจะตายหรือไม่ตาย เอาเอสปาด้าก็ได้อะสไปเมย์คาม่า ไหวไหมเนี่ย อืม ไหวไหมเอ่ยไหวไหมเอ่ยไหวไหมบอกมา ไหว ไหมบอกมา มันมีตัวลบบัฟไหม สร้างทางกายภาพตึ๊ดๆๆ ชนะเป้าหมาย ขจัดบัฟอ่า skill นี้ขจัด buff ครับ เอา เอาพวกซอมบี้ไปไม่ได้นะ อ่ะลองดูทีมนี้แล้วกัน คิดว่าน่าจะผ่านนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็นักผจญภัยก็เอาไปแล้ว เอาคารอนไปดีกว่าอ่ะเผื่อไว้ เอาไปฮิวครับนะหมิงหมิงคงไม่ได้ใช้ละ โอเคลุยครับนะชั้นที่สิบหกครับ let's go it now จัดไป ขอลด damage มันก่อนละกันครับนะ skill นี้ อ่าแจกไป ลด damage ครับ skill บนของเมย์ครับนะ เร่ง turn แล้วค่อยเอาลินเก็บครับ แล้วไม่โดนยูชินวะ เย็ดฟัก อ่ะ ไม่โดนก็ช่างมัน นี่ถ้าเกิดโดนอายุชินยูชินตายเลยเนี่ย ประเด็น ไอ้จับมันไม่ อือตายไหม อ่ะ single strike อือหือไม่ตาย แม่งเอ้ย เคแรงไหมเนี่ย อือ ไม่ติดเดทครับ โอ้เราเพิ่มมาสามสิบวิคูลดาว มาออกอีก skill ครับ โอ้ย เกือบ เกือบไปหวาน ผมนี่ชุบเลยไอชุบอ่ะผมผมนี่ฮิวเลยติดเด็ดเออนั่นแหละ เสียง iPad เด้งอีกอะดึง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  ฮิวช่วยเพื่อนหน่อย เดี๋ยวผมรอให้ buff อยู่ชิ้นหมด ดีกว่า มันจะหมดไหมเนี่ย อ่าหมดละ ตายไปซะมึง สา skill บนของเมย์เหมือนเดิมครับนะ
Another good day to hunt.
แม่เด็ดใช้ไม่ได้เซ็งจังเลย นะ เซ็งเซ็งเด็ดใช้ไม่ได้ อือหือ ดีนะเอา skill เมย์เปิดก่อนอ่ะเร่งสาม turn เออโดนยูชินอย่างนี้ดิ เมื่อกี้แม่งดันอ้อม ไปโดนตัวหลังแทนเฟิงเยียนโดนใครวะ อ้าวยิงสไปร์ ขอบคุณครับ ครัมฟอร์เอาแล้วไม่โดนยูชิน เอออะไรวะ เอาไม่ตายอีก กูเอ้ย ปวดหัว ผมนี่ปวดหัวเลยอ่ะเก็บยูชิน นี่ก็เหลือตัวเดียวครับนะ โดนใครเอ่ย ตายไหมเนี่ยโอ้โหไม่เหลือ ไม่ต้องถามหาอนาคตอนางอครับนะตายชัวร์ มาติดเดทเดท คือที่ผมจะให้ติดเดทอะเพื่อจะให้มัน เนี่ยเห็นไหม ถึงแม้ว่ามันจะมีการเดทแต่ว่าเดทมันจะทำความเสียหายทะลุ buff นะครับนะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ มันมีสาม turn ครับนะ นานละกว่าจะตายฮิวดีกว่า skill ของลินก็ไม่ทะลุ buff ก็รอไป อ่าเดทไหมอ่าจบครับนะคือจังหวะเมื่อกี้มันติดเดทแต่ว่าตัวมันเองมีการเดททำให้ skill เดทเจาะทะลุ buff นะครับ The World Nature ชั้นที่สิบหกผ่านไปได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะ เฮ้ยจะไปถึงชั้นที่เท่าไหร่วะเนี่ยเดือนนี้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ผมขอไม่ยืดเยื้อแล้วกันนะจะขอตัดคลิปเลยแล้วกันครับยังไงก็ฝากติดตามสำหรับอ่าซีรีส์หอคอยหุบเหวลึกลับ ชั้นต่อไปกันด้วยครับว่าเดือนนี้ผมจะไปถึงชั้นที่เท่าไหร่เมื่อมันไม่สามารถใช้ตัวแจกเดทได้แล้วนะครับนะ โอเคครับบ๊ายบายก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ครับนะ บ๊ายบายเอาเจอคลิปหน้าต่อไปครับ See you again tomorrow.
けた Crying Dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。